สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพันธิพาหอมทิพย์ ตำแหน่งวิทยากรชำนาญการพิเศษ กลุ่มงานกฎหมายสอง สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ในวันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงในการสัมภาษณ์ความเห็นทางวิชาการ เกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและแนวหน้าสุขภาพพศ จากนายแพทย์ประพนธ์ ตั้งศรีเกียรติกุล ประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุข วุฒิสภา ในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิ โดยที่ร่างพระราชบัญญัติอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และแนวหน้าสุขภาพพศ มีสาระสำคัญเพื่อให้การบริการสาธารณสุข มีความครอบคลุมทั่วถึง ดูแลประชาชนตั้งแต่เกิดจนถึงเสียชีวิต โดยประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาการสาธารณสุขตามหลักการของระบบปฐมภูมิ โดยรายละเอียดและหัวข้อการสัมภาษณ์นั้นสามารถติดตามได้จากคลิปการสัมภาษณ์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สุธีราจินายนนะคะอ่านวิทยากรชำนาญการพิเศษค่ะ วันนี้กำกับดูแลการปฏิบัติราชการแทนผบกลุ่มกฎหมายหนึ่งอยู่นะคะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่าน
นายแพทย์ประพนธ์ ตั้งศรีเกียรติกุล ประธานคณะกรรมาธิการสาธารณสุข วุฒิสภา
ที่จะให้สัมภาษณ์ร่างพระราชบัญญัติอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและแนวหน้าสุขภาพพศนะคะ ก็การให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ค่ะเขาจะเอาไปลงในเอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติของสำนักกฎหมายนะคะ แล้วก็จะมีการเผยแพร่เป็นคลิปวิดีโอด้วยค่ะท่าน ก็ผู้ที่ดำเนินการสัมภาษณ์ก็จะเป็น คุณพันธิพาหอมทิพย์นะคะ วิทยากรชำนาญการพิเศษค่ะ เชิญได้เลยค่ะ
เริ่มจากประเด็นคำถามจากร่างพระราชบัญญัตินะคะ ท่านคิดว่าการตราร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะ จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนหรือไม่อย่างไรคะ
ครับขอบคุณครับสำหรับคำถามนะฮะ ผมอยากจะเท้าความนะฮะ ที่มาที่ไปของอาสาสมัครประจำหมู่บ้านหรืออสมที่เรา คุ้นในชื่อนี้นะฮะ จริงแล้วมีมายาวนานนะตั้งปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบถือว่าเป็นจุดต้นกำเนิดของอสม แต่ณขณะนั้นเองเนี่ย เราไม่ใช่คำว่าอสมเราใช้คำว่าผสส หรือผู้สืบข่าวสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะฮะ เราอาจจะต้องมอง ใน ช่วงปีนั้นนะฮะในสภาพ ของ โครงสร้างพื้นฐาน ตั้งแต่ ทางด้านสาธารณสุขและอื่นๆถ้าทางด้านสาธารณสุขเราก็มี สถานีอนามัยแล้วมีระดับตำบลนะฮะถือว่าเป็นหน่วยบริการ พื้นฐานในระดับชุมชน ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แต่ทีนี้ในหนึ่งตำบลนี้เองเนี่ย การไปมาสัญจร ก็คงไม่เหมือนปัจจุบัน การเชื่อมโยงระหว่างหมู่บ้าน กับในตัวตำบลหรือเข้าสู่อำเภอจังหวัด ก็ยัง ยุ่งยาก การสื่อสาร ที่เป็นจุดเริ่มต้นนะถ้านึกถึงการสื่อสารสมัยก่อน นะก็คงใช้วิธี บันทึกหรือโทรเลข โทรศัพท์ก็ยังไม่แพร่หลายขนาดนี้ นะครับ เราจึงต้องมี ผู้สืบข่าวสาธารณสุขเพื่อที่ไปเชื่อมโยง ระหว่างหน่วยงานราชการกับ ชุมชน ก็พูดง่ายๆคือกระจายข่าวร้าย แล้วก็ส่งเสริมข่าวดี ข่าวร้ายจากด้านสาธารณสุขคืออะไรฮะ สมัยก่อนคือโรคระบาด อ่าอันนี้มีความสำคัญนะฮะ ข่าวดีก็ป้องกันโรคระบาด มีวัคซีนมีอะไรแล้วก็จะต้องกระจายไปให้ ชุมชนให้ชาวบ้าน ได้มีโอกาสนะ ทีนี้มาตรการเหล่านี้เองเนี่ย มันก็เกิด ประโยชน์อย่างสูงสุด จนมาถึงมาเปลี่ยนมาเป็นอสม นะครับก็คืออาสาสมัคร ประจำหมู่บ้านนะก็เป็นวิธีการที่เรา เอาบุคคลที่เป็นจิตอาสา มา อบรม เพื่อให้มีความรู้ คงไม่ใช่เป็นผู้สืบข่าวเมื่อครั้งเริ่มต้น แต่เป็นผู้ที่จะทำหน้าที่ในเชิงจิตอาสา ตั้งแต่การ ส่งเสริมสุขภาพ คือให้คนไม่ป่วย การป้องกันโรค โดยเฉพาะใน โรคระบาด และโรค ติดต่อ เรื้อรังซึ่งมีความสำคัญ นะครับ เรื่องของ วิกฤตทางด้านสาธารณสุข มีโอกาสเกิดขึ้นเป็นระยะ ภัยที่คุกคามที่เป็นโรคระบาดก็เราก็เห็น มันก็เปลี่ยนจากไข้เลือดออก โรคที่คุ้นชิน มาจนถึงยุคของโรคอุบัติใหม่ เราไม่รู้ว่าวันใดจะเกิดขึ้น เช่นกรณีโควิด สองพันสิบเก้า ที่เกิดขึ้นมาเป็นภัยคุกคามต่อ มวลมนุษยชาติ ทีนี้สำหรับว่าการพัฒนาของเราเนี่ย เอ่อ เมื่อมีการที่จะอบรมให้องค์ความรู้กับอาสาสมัคร ก็ มีองค์ความรู้ที่จะสามารถ นะฮะ นำสิ่งเหล่านี้ไปเป็น ผู้นำทางด้านสุขภาพในระดับชุมชน ทำเรื่องส่งเสริมป้องกัน นะ เรื่องของการที่จะ สื่อสารเรื่องภัยคุกคามต่อสุขภาพ นะก็เป็นวิธีการเหล่านี้ เริ่มต้น เป็นเรื่องของอาสาสมัคร จะไม่มีค่าตอบแทน จนถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็คิดว่าการเป็นอาสาสมัครและทำงานที่มีภาระที่ทางกระทรวงสาธารณสุขมอบให้เป็นระยะระยะมันก็มากขึ้นก็จะมีเริ่มมี ในเบื้องต้นเราเรียกว่า ค่าป่วยการ ค่าป่วยการเกิดขึ้นในปี สองพัน ห้าร้อย ห้าสิบสี่ เป็นค่าป่วยการนะ นะครับ ก็คือค่าอะไรหรอค่ามันจะต้องเติมน้ำมันใช่ไหมสมมติใช้มอเตอร์ไซค์ก็ต้องเติมน้ำมัน ค่าไปซื้อสมุดดินสอเพื่อจดบันทึกมันก็เป็นค่าป่วยการนะแล้วเราไม่หวังว่าเป็นค่า ค่าตอบแทนนะ หกร้อยบาทมันคง <coughs> คงมันจะดูมันจะน้อยไปนะก็มีการ เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน บาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อ่าก็เริ่ม รู้สึกว่าเราก็จะต้องมีค่าตอบแทนเพิ่มขึ้น นะหรือจะเป็นค่าป่วยการหรือค่าตอบแทนนะ แล้วก็มายุคของโควิด อ่า หลังจากโควิดไปแล้วเราเห็นว่าอสม มีหน้าที่มากกว่านั้น คำที่เราเคยได้ยินคือเคาะประตูบ้าน เป็นเชิงป้องกัน นะ บุคคลหรือญาติพี่น้องที่เข้ามาในหมู่บ้านใหม่ เราให้นึกว่าเขาเอาเชื้อมาด้วย เราจะต้องไปเคาะประตูบ้าน ไปแยกนะให้เขาอยู่เพื่อที่จะมั่นใจว่าเขาไม่ติดเชื้อนะจนถึงระยะปลอดโรค จึงจะเข้าสู่สังคมได้ เป็นการป้องกันหมู่บ้านนั้นเพราะหมู่นั้นยังไม่มีอสมทำงานตรงนี้ แล้วก็มีการกักตัวสำหรับผู้ที่ป่วยอสมก็ติดติดได้นะก็อสมก็ติดโควิด เราก็เห็นว่าในขณะนั้นเอง มันมีสิ่งที่วัดได้ว่า เพราะ ระบบอสมของประเทศไทย จึงทำให้ประเทศไทยเนี่ย นะ สามารถ ฟื้นจากโควิดได้เร็วกว่า และมีการวัดในเชิงเปรียบเทียบระดับนานาชาติ ประเทศไทย จะติดอยู่นะไม่เกินหนึ่งในห้า ที่มีระบบนี้ดีที่สุด นะครับ เมื่อหลังจากโควิดไปแล้ว ค่าตอบแทนหรือค่าป่วยการเนี่ย ทางรัฐบาลก็เพิ่มขึ้นเป็น สองพัน บาท นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยก็จะทำให้เกิด นะแรงจูงใจเกิดการทำงาน อันนี้เป็นเรื่องของที่เป็นเรื่องค่าป่วยการแต่หากแต่เรื่องเหล่านี้เองมันก็จะมีเรื่องของ เอ่อเรื่องของ สวัสดิการอื่นๆที่ควรจะพึงมีนะฮะเช่น เขาเป็นอาสาสมัครที่ทำงานให้กับกระทรวงสาธารณสุข ทำงานให้กับชุมชนเขาก็ควรที่จะ ได้รับการรักษาพยาบาล ที่เราจะดูแลให้เป็นพิเศษ เช่นมีโอกาสอยู่ห้องพิเศษ มีโอกาสรับอาหารในขณะเจ็บไข้ได้ป่วยและอื่นๆนะ ตลอดจนมีการเชิดชูเกียรติเป็นระยะ ไม่ว่าจะเป็น อาสาสมัคร ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเราก็จะจัดงานวันอสมให้นะ นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะฮะทีนี้อันนี้อยู่ภายใต้จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ก็อยู่ภายใต้ประกาศกระทรวงสาธารณสุข ว่าด้วยเรื่องอสม เราก็อยู่ของเรามาอย่างนี้ หากแต่ว่า ถ้าเราคิดว่าระบบนี้มีความสำคัญ เราควรจะมองให้รอบด้านว่าควรจะยก ศักดิ์ศรีของกฎหมายระดับประกาศกระทรวง มาเป็นพระราชบัญญัติ ก็สอดคล้องกับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการเปลี่ยนแปลง โดยมี กฎหมายที่มาก่อนก็คือ พระราชบัญญัติ ระบบสุขภาพปฐมภูมิปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งจะมีการกล่าวถึง ระบบพื้นฐานของระบบสุขภาพ เรื่องของหมอครอบครัว เรื่องของบุคลากรที่อยู่ใน โรงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตลอดจนโครงสร้างที่เป็นอสมด้วย เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่จะตรากฎหมายฉบับนี้ ความเห็นส่วนตัวผมว่าเป็นความเหมาะสมอย่างยิ่ง ที่จะทำให้การยกระดับอสม ของเราที่มียาวนาน ให้มีศักดิ์ศรีให้มีระบบและสอดคล้องกับกฎหมายฉบับอื่นๆของระบบสาธารณสุขของประเทศครับ
ประเด็นต่อไปนะคะ เป็นประเด็นจากการอภิปรายของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ท่านมีความคิดเห็นว่าควรกำหนดอายุขั้นสูงของอสมหรือไม่อย่างไรคะ
ครับ เอ่อเอาเรื่องเรื่องเดิมเนี่ยนะฮะเราก็ไม่มีการกำหนดอายุในประกาศกระทรวงนะฮะอสอสมเองเนี่ยก็คือสามารถเป็นอาสาสมัครได้นะอายุขั้นต่ำคือสิบแปดแต่ไม่มีขั้นสูงนะครับ เราก็มองดูว่าขณะนี้เองมันก็ยังมีประเด็นที่จะต้อง เขาเรียกวิเคราะห์แล้วก็ หารือเพื่อในได้ส่วนที่ดีที่สุดนะ สมมติว่ามีการกำหนดนะเอาง่ายๆกำหนดเหมือนราชการ อายุหกสิบถือว่าเกษียณ ก็สามารถเป็นได้สิบแปดจนถึงหกสิบใช่ไหมฮะถ้าหลังจากนั้นเป็นไม่ได้อันนี้ก็คือเป็นการกำหนดเชิง เชิงจำนวน อายุ จะเป็นหกสิบหรือหกสิบห้าที่นั้นแต่ข้าราชการก็จะขยับให้มองงี้ว่าขณะนี้นะ ประเทศไทยคือสังคมผู้สูงอายุมี ผู้สูงอายุนะฮะ เกินกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเพราะนั้นเกินกว่า ประชากรที่อายุเกินกว่าหกสิบเนี่ยจะมีจำนวนมาก นะจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆและอายุขัยของของคนไทยโดยเฉลี่ยเนี่ยเพิ่มสูงมากขึ้นนะ ตอนนี้ก็ แปดสิบกว่าแล้วแปดสิบห้า แปดสิบสี่แล้วนะฮะ ในช่วงหกสิบจนถึง แปดสิบกว่าเนี่ย ให้ไปวิเคราะห์กลุ่มนี้เองเนี่ย คนยังมีศักยภาพ เทคโนโลยีทางการแพทย์ทำให้คนสามารถที่จะ มีสุขภาวะและมีอายุยืนยาวขึ้น เพราะฉะนั้น ถ้าเรามองว่าไปขีดเส้นที่หกสิบหรือหกสิบห้า มันก็เท่ากับการจำกัดเชิง จำนวนอายุ แต่ถ้าเราบอกว่าถ้ามันเกินกว่านั้น เราก็มีโอกาสใช้ศักยภาพของคน ที่มีอายุเกินกว่าที่จำกัดด้วยจำนวนตัวเลข อ่า คนกลุ่มนี้เนี่ย ก็บอกต้องบอกว่าเขา บางคนเป็นอสมมาตั้งแต่ นะต้นๆเลยนะสามสี่สิบปี เขามีการ สะสมประสบการณ์ มีประสบการณ์ในการทำงานมีความเชี่ยวชาญ ถ้าหากบอกขีดเส้นที่หกสิบหรือหกสิบห้ามันก็เป็นการ เสียดายในศักยภาพของคนนะ อาจจะมองมุมใหม่ ถ้าเรามองว่า เราแทนที่จะ จำกัดเป็นตัวเลขเราจำกัดด้วยสมรรถนะ อันนั้นหมายความว่า เราก็มองดูนะมันก็มีสองเรื่องเรื่องของอายุเรื่องของ เรื่องของศักยภาพของ ทางกายภาพของเขาที่จะสามารถทำงานเหล่านี้ได้นะ นะครับ ผมยกตัวอย่างนะวันนี้ไม่ได้ ว่าทั่วๆไปถ้าหากว่าอสมคนใดคนหนึ่งเกิดสโตรกติดเตียงเนี่ยมันก็จำกัดด้วยสมรรถภาพไม่ได้จำกัดด้วยอายุเพราะอาจจะอายุไม่ถึงหกสิบก็ได้เป็นต้นนะ แต่ถ้าเราบอกว่ามีระบบที่ประเมิน นะทั้งเรื่องของ สมรรถภาพทางกายภาพอื่นๆที่สามารถที่จะประเมินได้ชัดเจนนะ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปจำกัดที่อายุเราก็มีโอกาสใช้คนที่มีศักยภาพ เพิ่มสูงขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะผมคิดว่าเรื่องนี้ควรจะถก ถกเถียงกันและได้ข้อยุตินะที่จะได้ประโยชน์มองถึงประโยชน์ของ ชุมชนประโยชน์ของประชาชนประโยชน์ของประเทศชาติมากที่สุดจะดีกว่า
แล้วในทัศนะของท่านเห็นว่า อำนาจหน้าที่ของอสมและสิทธิประโยชน์ที่อสมควรจะได้รับอะค่ะสอดคล้องกันหรือไม่อย่างไรคะ
ครับก็อำนาจหน้าที่เนี่ยก็ มี การเพิ่มเติมขึ้นเป็นระยะนะฮะ ตลอดจน ความเชี่ยวชาญในเรื่องเหล่านั้นส่วนใหญ่ทางกรมสนับสนุน บริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข ก็จะต้องมองถึงภัยคุกคามต่อพี่น้องประชาชน ก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็น อย่างง่ายๆคือโรคระบาดโรคติดต่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะ หรืออื่นๆเรื่องยาเสพติดก็ต้องเกี่ยวข้องถ้าเกิดว่ามีภัยคุกคามอะไรก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็มีการพัฒนาศักยภาพมีการฝึกอบรม ท้ายที่สุดก็คือต้องทำงานมากขึ้น นะ ก็มีเรื่องของการ <coughs> ที่ต้องการข้อมูล ตั้งแต่ระดับหมู่บ้านชุมชน แล้วก็ถ่ายโอนข้อมูลระดับอำเภอเป็นอย่างไรระดับจังหวัดระดับประเทศนะ ก็มีการพัฒนาผ่านระบบ ที่เป็น เทคโนโลยีก็คือเป็น smart อสม ทุกอย่างเห็นว่ามีการเรียนรู้มีการเพิ่ม อำนาจหน้าที่ต่างๆที่จะต้องปฏิบัติแล้วก็สอดคล้องภายใต้ของ ระบบของกระทรวงสาธารณสุขนะ ถ้าเราบอกว่าเราให้งานไปเรื่อย เราไม่มองดูนะว่าอสม จะมีนะ มีเขาเรียกว่ามี สิทธิ หรือสวัสดิการหรืออื่นๆเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ อ่ามันก็แสดงว่าเราใช้งานอสมมากเกินไปแต่ไม่มองดู ส่วนเรื่องของ สวัสดิการเรื่องของค่าป่วยการต่างๆก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะ นะครับตั้งแต่หกร้อยเมื่อกี้ผมพูดถึงหกร้อยบาท หนึ่งพัน บาทต่อเดือนและ สองพัน บาทต่อเดือน แล้วก็จะมีเรื่องของอย่างอื่นนะฮะ ไม่ว่าจะมีในเรื่องของสิทธิในการ เจ็บป่วยได้รับการรักษาดูแลเป็นพิเศษนะ เรื่องของชกส เรื่องของการขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ การ การให้นะให้ มีการ เขาเรียกอะไรมีมีการให้นะฮะการ ให้เกียรติและศักดิ์ศรีเช่นเป็นอาสาสมัครดีเด่นระดับประเทศและอื่นๆนะครับ ตลอดจนตอนนี้เรามองดูว่า ถ้าหากว่าทายาท แล้วก็ให้โอกาสที่จะเข้าไปศึกษาใน ใน ในการศึกษา ของกระทรวงสาธารณสุขเช่น ผู้ช่วยพยาบาลพยาบาลหรืออื่นๆนะฮะให้มีโอกาสที่จะได้เข้าไปศึกษานะ อันนี้ก็เป็นการที่จะคืน ความดีหรือคืนศักดิ์ศรีให้กับอสม ก่อนหน้านี้ก็อยู่ภายใต้ประกาศแล้วก็เป็นมติครม.เป็นระยะ แต่ขณะนี้เนี่ยมีการรวบรวมเหล่านี้มาทำเป็น พระราชบัญญัติก็ถือว่าเป็น เป็นให้นะให้ความมั่นคง ให้ความยั่งยืนกับ พี่น้องอสมที่ได้ทำหน้าที่ ตรงนี้อย่างยาวนานครับ
ประเด็นอื่นๆที่ท่านมีความประสงค์จะให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมค่ะ
อ๋อครับ ก็อยากจะเรียนว่าอสม พัฒนาการตลอดสี่สิบกว่าปีเนี่ยนะ มันเป็นความยั่งยืนเป็นความภูมิใจ เป็นระบบที่ เอื้อให้ ระบบสาธารณสุขของประเทศชาตินะที่สามารถเข้าถึงสู่ ชุมชนสู่ครัวเรือนนะถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่าง ระหว่างเขตชนบทแม้แต่กทม เราก็จำเป็นจะต้องมีอสม ถึงจะเป็นโครงสร้างของสังคมเมืองอย่าง อย่างคิดว่าจะทำยากนะแต่ยังไงก็ตามสิ่งเหล่านี้ คงจะต้อง เกิดขึ้นนะสำหรับกทมก็จะเรียกอสส ไม่ไม่อสสนะ อสค เดี๋ยวนะอสสใช่ไหมฮะของของกทมจะแตกต่างนะ นะก็ก็ก็ต้องพัฒนาต่อไปนะ ยังไงก็ตามผมคิดว่าถ้าถ้าเราสามารถ define ชุมชนในเขตเมืองได้เราก็ควรจะมีสิ่งเหล่านี้นะมันก็จะมีเขตเมืองแต่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงใน เป็นพลวัตในเขตเมืองนะ ที่ผมบอกว่าไอ้สังคมเมืองนี่จะไม่เหมือนกัน ทุกคนจะไปอยู่คอนโดภายใต้กล่องสี่เหลี่ยม ห้องติดกันก็คงไม่รู้จักกันอะไรเนี่ยแต่ต้องต้องหาวิธีที่จะพัฒนา ครับเพราะเป็นระบบที่เป็นพื้นฐานที่จะเชื่อมโยงระบบ สุขภาพพื้นฐาน ระบบสาธารณสุขพื้นฐานของประเทศชาติครับ
ในนามของสำนักกฎหมายนะคะ ก็ขอขอบพระคุณ นายแพทย์ประพนธ์ ตั้งศรีเกียรติกุลมากค่ะ ที่ได้ให้สัมภาษณ์ทางวิชาการที่มีคุณค่าในครั้งนี้นะคะ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ครับยินดีครับขอบคุณครับ